บอกเลยนะจ๊ะ
มาแล้ว
เอาสร้างสรรค์นะจ๊ะ เอาสร้างสรรค์นะ เอาแบบสร้างสรรค์นะครับครับหนึ่งสองแอบปาดมารอเถอะลูก
โตยงมาแล้ว
สวัสดีครับ
อ่ะ แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัว
สวัสดีครับน้องโลโก้สะอ่าเพชรบ้านแพงครับ
เท่าไหร่คนดู
เอาเสียงขึ้นอีกลูกเสียงขึ้นอีกบ่ได้ยิน
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ FC ทุกชมรมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เขามารอเถอะสู
น้องโลโก้เพชรบ้านแพงมาใหม่ครับ
อ๋อเขาวเดียวขึ้นพุดพวดเลยบ้าเนี่ย
โอ้ลมลมลม
อ่าพี่น้องครับ บอกตรงๆเด้อคุยกับน้องได้ครับ น้องจะตอบเท่าที่ตอบได้นะครับ
ถามได้
ครับ
อ่ะถามมานะครับ
พี่น้องกระแสนะครับ
อ่าพี่น้อง
อายุจะปีครับ
อ่า
ตอนนี้ 23 ปีครับ
ยี่สิบสามป
อืมกำลังี ปลุก
คนจังหวัดใด
หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพู บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่ตำบลยางหล่อครับ อยู่บ้านนาหว้าครับ มื้อคืนไปเล่นมื้อคืนเลยครับออดิชันมื้อคืน
เมื่อคืนนี่ไง
อ๋อครับ เห็นอยู่แต่ว่าอั่นนั่นอืม
บักหลาสายตาดีบักหลาอ่านนี่บักหลาพ่อบ่บ่บ่
ครับ
บ่เห็น
น้องโลโก้ <laughs> อ่าบ่ได้เรียนแล้วครับ ตอนนี้เรียนจบแล้วครับ
ไม่อย่าอย่าไปพิงเลยมันเปื้อน
จบปวสแล้วครับ
มันเปื่อนนะลูกอ่ะมันสิเปื่อนเนี่ย
เออ
ครับ
สู้สู้ไหวบ่ลูก
สู้ไหวครับ เต็ม
สู้บ่ลูกสู้บ่นี่สุดยอดนะเอาเออตั้งกล้องให้แล้ว
เต็มร้อยครับสู้ไหวครับ ฝาก FC แฟนคลับครับ อยู่ให้ได้ครับ
มีหยังก็บอกสอนเอาตัวถ้าเจ้าเก้าร้อยคนแหละพันแล้วค่ะเดียวเอา
แสงดีหน้าตาดีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออคำเมืองเฮาน่ะคนบางสามร้อยมาเบิ่งพระเอกใหม่น่ะโพดโพดสู่พันเนี่ยโอ้ยสองมาตรฐานเว้ย
ใจสู้เด้อเลิกขอบคุณครับ สู้ครับแม่สู้ครับ
อืม
อ่าพ่อเป็นแม่มาคอมเมนต์แล้ว
อัน พี่น้องกันเก้าร้อยคนเกือบพันนี่พากันลั่นฟังเพลงมาสู้ยังวะแม่ตอนนี้เพลงอัน
พี่น้องอย่าลืม อ่า เข้าไปฟังผลงานเพลง
แม่สู่สายใย
ใหม่ครับแม่สู่สายใยนะครับ
ตัวแฟนมาจังไหน
ตัวแฟนว่าจั่งใดช่วยกันเปิดเบิ่งแหน่เด้อครับ
อืม
อ้าว
อ่าให้ขึ้น
จะยังไงตัวแฟนมันเป็นไงนี่
มาแรง
เรามีแฟนนะผม
มีแฟนจากตัว
มาเร็ว
นะครับ
รู้จัก
เดี๋ยวสู่พันกว่าแหละเอา
พระเอกสาวน้อยบ้านแพงขอบคุณครับ
เอาอ่านอ่านตอบได้หลายเด้อฮะ
ครับ ดีใจด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับมีแต่ รอนานแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ชมครับ
ขอบคุณ
โอ้ยพี่น้องรอได้
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ
นี่พี่น้อง
ขอบคุณ
ครับ
รอได้นี่
หลายๆครับ
ขนาดกันว่านยังรอเลย
ฝาก FC แฟนคลับครับสาวน้อยบ้านแพงทุกบ้านทุกชมรม
บื้
ฝากน้องโลโก้
อสู
อ่ะอ่อนมาลูกอ่อนอ่อนหน่อย
ฝากน้องโลโก้ไว้ในเด้อครับ มาเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆ
อันอีลา
เขาจะถอยรถ
อีลานาบอาบเขาจะถอยรถ
ถอยรถ
เอาไปลูกไปเขาลูกไป
อ่ะลุกลุกลุกอร่อยค่ะ
ลุกลุกลุก โอ้ยพ่อนะสูวันที่เอาไรแม่ตายสามร้อยพอมาตายไปเอกไม่นะพระเอกน้อยนะโอ้โหคนกี่พันสองพันเลย
รับให้แม่บ้านแล้ว
ใจหน่อยครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
น้องใหม่ดีน้องใหม่ครับ น้องโลโก้สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไว้นำแหน่เด้อครับ
เพลง
อืมเอาที่มันสร้างสรรค์ลูกอ่านที่มันสร้างสรรค์ตัวไหนไม่สร้างมากอกสับหัวเลย
ครับ
เอาหน่อยสองมิดแป้งไว้โลโก้เอา
เออเดี๋ยวพอลืมถามนี่
5 ชั่วโมง 44 มาแรง ฝากผลงานเพลงคุณแม่ด้วยนะครับ
โอ้เพียงเพียงคุณแม่ ตัวแฟนมาจากไหน
ตัวแฟนว่าจั่งใดครับ
ลองได้บ่สักก้อนหนึงไงตัวตัวแฟนนี่
บ้า
เข้าไปฟัง ติดตามนะครับ ให้ขึ้นหนึ่งในมาแรงซอยกันเด้อครับพี่น้อง
เอาจังไหนเดี๋ยวจะเจอจังไหนเขาจะว่าตัวแฟนมันจังไหนเอาบอกมาดิเนี่ย
FC แฟนคลับ ทุกบ้านฮัก
ตัวแฟนว่าจังได้เอามาสิเข่าคลิปเพิ่น
ทุกบ้านฮักครับ
เอา
ฝาก
พอ
เร็วๆ
พี่น้องเบิดซุผู้ซุ
ละพอละ
โอ้พอแล้วบ่
คนครับ
ขอให้พวกหลาปังๆเด้อคนว่า
สิแยกซีนเพิ่น
ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะไปเอ่อเก็บรถกับพี่น้องก็จะจอดพุ่นนั่นบ่
รอคือบ่ต้นบวกพอการใส่ว่าจะบวกกันว่าเบ้
เอาจอดใส่ระเบิดจอดนี่เนาะ
ย อย่าย่องไหนมันสิร้อยเลยสูมัดไว้นะ
เอ๊ะตั้งไว้ที่ยังไงก็บ่รู้อยู่นี่
ผู้ดูแลกับมืออาชีพเลย
อาจจะ ผู้ได้ผ้าผมมามือนี่พี่น้องเอ
รอๆขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่าน้เลยนะครับขอบคุณ
ยจีพีเอสผ้าข่อยแรกเขาปลา
พ่อพ่อแม่แม่ๆนะครับ FC แฟนคลับ
แม่น้ำบาด ก้อยไงบ่
สู้ๆเด้อขอบคุณครับ
น้อยเดียวดิ
พระเอกน้อยคนใหม่ขอบคุณ
เขามีการบอกว่า
บอกพี่น้อง
ครับ
ห้ามตาม
นะว่าวันนี้
เป็นกำลัง
GPS
เขามาเรียน
ใจ
นะ
ใส่บ่อยเพิ่นมานะ
เมื่อนี้เฮามาแสดงอยู่
เขามาแล้วครับ แต่
อ่าเกษตรวิสัย
จะจอดลงเขา
เกษตรวิสัยนะครับ
แต่มันจะมี
ตรงข้าม
จังหวัด
ซอยร้อยเอ็ดอ่ะ
ปั๊มปตท
ร้อยเอ็ดตรงข้ามปั๊มปตทเกษตรวิสัยนะครับ
อืม ว้าลกเล็กลกเล็กลกเล็ก
ทางออก ทางเรื่องเรื่องเมืองบ่พอ
อันรถหน่อยมันเดียวได้อยู่แล้ว
แม่นครับ
มาเป็นกำลังใจมื้อแลง
แต่ว่าก็บ่หอดแต่ว่า
เรื่องตอนขึ้นซ่าแน่นอนเพราะคู่
สอดแจ้งครับ
สอดแจ้งสอดแจ้ง
ขอตกจัดให้
มื้อนี้สอดแจ้งนะครับพี่น้องอยู่ร้อย
อ่าพี่น้องเขาหอดแล้วพี่น้องหอดแล้วจอดถึงแต่
ร้อยเอ็ดครับเกษตรวิสัย
เราจะ
แม่น
เดินทางมาให้กำลังใจสาวน้อยบ้านแพงทีมงานมื้อนี้
เราจะ
แต่ผู้ที่ถามว่าผู้ที่
แล้วพี่น้องกำลังจอด
ถ้าฟังในพี่น้องใจเย็นเดี๋ยวผู้ที่จัดบอกจริงให้ตาเบิ่งว่าผู้ที่ร้องหยังพี่น้องตาเบิ่งเอาโปรด
จอดที่ลำบาก
อืม
ติดตามกันครับพี่น้อง
ครับ
อาจจะมีหูดซิปแดนเซอร์ก็ได้ฟังเบิ่งครับพี่น้อง
อ๋อสาวจะบีขอบคุณครับ
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันรู้ใจเย็น
ขอบคุณทุกคำชมครับ ขอบคุณพี่น้อง ทุกๆคนครับ เป็นกำลังใจ น้องโลโก้โชว์เสียงจากบาท
ใจเย็นครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับใจเย็นแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณนะครับเอ่อ
พอโจตัว
พ่อโจขอบคุณบอสโจขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ที่รับเมื่อคืนนี่แมน
ขอบคุณเอ่อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณพ่อโจครับเมื่อคืนนี้โอ้นะครับ
สัมผัสสี่สิบมาสี่พี่น้อง
สัมภาษณ์แบบโดนแม่งพ่อบอกว่าหอบของมาเลย
แล้วเบิ่งละเอียด
ไปหอบของมาเลยซั่นพร้อมไปบ่ผมก็บอกพร้อมไปไปเลยหอบของมา
เมื่อคืนนี่เก็บของมาจากจักโมงลูกกระเป๋า
เก็บของมาหกตีห้าครับตีห้ามาขึ้นรถ
นี่แหละคนสิมีอนาคต
ครับ
บ่ต้องตัดสินใจยากนะ
ฝาก FC แฟนคลับครับ ขอบคุณพ่อพ่อโจครับ ขอบคุณอืมทุกท่านครับที่บ่ว่าจะเป็นมื้อคืนพ่อกรรชัยนะครับ
เอาง่ายๆเพิ่นยังบ่บอกบ่เก่งพี่น้อง พี่น้องอย่าอย่าอย่ามาแต่งหลายเด้ออย่าแต่งหลายมากอกซับหัวเด้อนี่ใจเย็น
หลายๆคนครับ เดี๋ยวลาเว้าผิด
เพิ่นยังว่าบ่เก่งพี่น้องใจเย็น
มาอยู่ตื่นอยู่
เออเออใจเย็นเพิ่นยังบ่ทันเก่งพี่น้องใจเย็นใจเย็น
คอยเป็นกำลังใจให้ครับ
อู้พันสี่พันห้าแล้วเสียสองพันเอาเอาไป
ครับกดไลค์กดแชร์ครับ กดเอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ ไลฟ์สดครับ มื้อนี้เราเล่นอยู่ร้อยเอ็ด อ่าเกษตรวิสัยนะครับตรงข้ามปั๊ม
แมน ตรงข้ามปั๊มปตท
ปตท. เกษตรวิสัย
ถนนเลี่ยงเมืองเพิ่นว่าครับ
ลูกเบิ่งคอมเมนต์แล้วก็อ่านบ่
ครับ
ตอบเพิ่นพร้อม
ผู้จัดการหลายแท้เนาะ
เพราะอย่างลูกตัวนั้นเขาบอกเป็นอย่างธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ขอบคุณคร
ผู้ใดคอมเมันต์บ่ดีเดี๋ยวสหมีอัยู่สหเรามีอยู่
บขอบคุณคร บ อ่านไม่ทันเลยพ่อคอมเมนต์รัวมาก นะแม่ฮักหลายขอบคุณครับ
อืม
เอาใจนะครับ เอาใจช่วยครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ หล่อครับ เสียงดีพูดเพราะขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
เดี๋ยวจะเรียนในหลวงผมยังเดี๋ยวอ่านเอง
ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ครับ เอ่อ ส่งกำลังใจมานะครับ ให้บักหล้านำแหน่
บางคนอาจจะบ่ฮู้เมื่อคืนนี่มากับไผลาบอกเพิ่นนะ
เมื่อคืนนี้มาออดิชันกับยายสองคนครับ
อื
คุณยาย
ม
คุณยาย มา คุณยายบ่ได้ไห้เดะ โก้ไห้เมื่อคืน <laughs> บอกคุณยาย
ก็ ก็คือรอรอรอมานานแล้วใช่ไหมที่จริง
รอมานานครับกว่าจะได้ออดิชัน
อืมอืม
มันไม่ค่อยมีแถวบ้านโก้เลย
ครับผม
แถวบ้านบ่ค่อยมี มีแต่อยู่ไกลไกลก็บ่ค่อยได้ไปครับ
อืม ครับผม
บ่มีโอกาสครับ
คุณว่าคุณยายเพิ่นมักสาวน้อยหลายแม่นบ่
มักแรง ยายมักสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
บอกให้มาออดิชันนั่น แต่สาวน้อยบ่ให้ไปวงอื่น คันบ่ไปออดิชันสาวน้อยก็บ่ให้ไปไส
ตัดขาดพี่น้อง ตัดขาด
ยายมักคัก มักพ่อโจคัก มักแรงมัก มักจนได้ติดเน็ตบ้านให้
บ่ปะโต
เบิ่งทุกมื้อ ครับ
พี่น้องครับ อันเรื่องอันแฟนเฟิร์นเรื่องสตรงส่วนตัวจะฝ้าวได้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณครับสู้ ๆครับ สู้ ๆ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
เพิ่นยังมาใหม่ๆถอดด้ามอยู่พี่น้องเรื่องส่วนตัวเพิ่นจะฝ้าวอันจักหน่อยพี่น้องจังถามเด้อได้เซ็กซ่าวแน่นอนคืนนี้
ขอบคุณมาก ๆ ครับ อ้ายมอค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อโจครับที่ให้โอกาสครับ เอ ก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ ทำผลงานหรือมี นะครับ ติดตามผลงานของ
สอบถามนะความรู้สึกว่านี่เคยเคยเคยฝันว่าสิได้ไปยืนอยู่โดมสาวน้อยบ่รู้สึกเป็นจังไดลูก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เคยฝันครับ แต่
อืม
คือ คือ คือจั่งนอนฝันเมื่อคืนนี้ก็คือจั่งนอนฝันเลย โก้บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้น
เออ อืม
โก้ตั้งตัวบ่ทันแล้วคือจั่งตื่นขึ้นมาแล้ว เอ้า มันเป็นความจริงบ่ แล้วเคยแต่คิดว่าครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปยืนร้องเพลงอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อืม
อันนี้คือความฝันที่ตั้งใจไว้ แต่
โอเคเราแอบหวังไหมคิดว่าพ่อโจจะรับเร็วขนาดนี้ไหม
มัน เหมือนฝันเป็นจริง แรก ๆ ไม่คิดเลยเพราะว่าพ่อโจ
เอออะ
เอ่อ เห็นแต่รับแต่ผู้หญิงอะครับ ที่แรก ๆ โก้ก็บ่ได้คิดว่าสิรับเลย
บอสโจเบิ่งไว้เด้อบอสผมบ่ได้เว้าเด้อลูกชายจะได้เว้าเด้อผมบ่ได้เว้า
โก้ก็บ่คิดนะ
เรารับแต่มันยิ่งมาซะเราบ่รับผู้ชายมาซะ
ไปหายแล้วอยู่เมื่อคืนนี่
บ่
เออ รับมายังหลายแต่ผู้หญิงก็รับในผู้ชายหรือ
นะครับ
เออ
ป้ากันห้องแตกจนจน
ดีใจหลายครับที่ได้มีโอกาสครับ สิเฮ็ดให้เต็มที่ครับ
เท่านั้นแล้ว อันอย่างที่พ่อพ่อพ่ออย่างพ่อพ่อกันชัยว่าแหละก่อนจะอยู่ยาวนะอยู่ให้ได้ก่อนนะลูกแค่นั้นเองบอยมาสามมือเสียได้จบข่าวเด้
ขอบคุณ ครับ บ่เสียครับ
อีกระตาเบิ้งครับสู้เอาแค่นี้มันแค่ออเดิร์ฟเดือนกุมภาพันธ์แค่ออเดิร์ฟน่ะต้องสู้
ครับ อ่า ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามานะครับ พูดคุยติดตามรับชมไลฟ์สด แล้วก็ อ่า ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ
ครับผม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง
ดื้อ
ทุก ๆ คนครับ
อุ้ยตายเลย
อ้อนแล้ว
อีเพิ่นสิเว้าได้แต่ครับนี่ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่เก่งพี่น้องใจเย็นเด้อข้อมูลอาจจะบ่แน่นกันเอาที่ครับประมาณนี้แหละ
ครับ
ไปลามาไหว้ถ่อมตนนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเอารู้เท่าที่เรารู้ครับ
ครับ
อันไหนเราไม่รู้ก็คือไม่รู้ครับแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
น้ำเสียงพูดเพราะเหมือนนกพงศกรอย่าอย่าเพิ่นย่องคนหลายพี่น้องอย่าเพิ่งใจเย็นนะพี่น้องใจเย็นเบิ่งก่อน ครับผมเอาเสื้อมัดไว้อยู่ตอนนี้
ครับ
พันหาอ่ะสองพันคนจังเสียรองครับ นิดนึง
กดไลก์กดแชร์คร
แหม่ขอจักสัองพันคนนะ
บกดไลก์กดแชร์ให้น้อง ให้บักหล้าแหน่เด้อ
แค่นั้นแหละ
ให้คนถึง 2,000 คนนะครับเดี๋ยวจะร้องเพลงสู่ฟัง
จังให้เพิ่นเกินให้จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นนี่บอกตรงว่าเพิ่นบ่ได้นอนครับหูเลยว่าบ่ได้นอน
บ่ได้นอนครับนอนบ่หลับเลย
ตื่นเต้น
<laughs> ว่า โอ้ เคยแต่ได้ฝันครับว่าสิได้มีโอกาสมาอยู่นำหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาแล้วนี่ลูกหลาผู้ใดอยากมาเห็นวักหลาเนี่ยอ่อนเพิ่นให้เพิ่นมาโตะอ่าลานสนามฟุตบอลตรงข้ามปั๊มปตทเกษตรวิสัยบัตรราคา 120 บาท
ครับ
เอาเขามาหาบักหลาได้มื้อนี้เอาเว้าดูรอมาเบิ่ง
มื้อนี้ครับ อาจสิได้ขึ้น
ขึ้นบ่ได้ขึ้นกับทาเบิ่ง
ครับ มาเป็น ก อ่า คันอยากมาพ้อหรือว่าอยากมาหาครับ
ครับผม
อ่า ให้มานี่ เอ่อ ตรง
ตรงข้ามปั๊มปตทลูก
ตรงข้ามปั๊ม ปตท. นะครับ เกษตรพิสัยนะครับ
แมน
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้บัตร 120บาท
แมนคืนนี้บัตรราคา 120 บาทบ่แพง
บัตร 120 บาทครับบ่แพงครับ เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์
แม่นแล้วก็เอ้าพันเจ็ดร้อยคนนี่ถามมันดูว่าเพิ่นพาไปเบิ่งเพลงไม่สู้ยัง ตัวแฟนมาจากไหนเว้าดูลูกเว้าลองเว้ามึงดู
ฝากผลงานเพลงของแม่นะครับ
เออ เออ
ตัวแฟนว่าจั่งใดเอ่อ
แมน
ช่วยเข้าไปฟังแหน่เด้อครับพี่น้อง
แมน
ดันช่วยกันครับ
แมน
ฝึกร้องฝึกรำครับ ขอบคุณมากครับ อะฮะ ขอบคุณครับ
เขาเจ้าถามว่าหูจักบ่
ปัง ๆ เด้อลูก ขอบคุณครับ
เขาเจ้าถามว่าหูจักคนนี่บ่
รู้จักครับ
ไผ
<laughs> แต่บ่รู้จักชื่อ
ไผ
เห็นใน
อ้า
อ้ายตายแล้ว
ยตายแล้วขายหนา
เอ้ย
ขายหนา
เอ้ยใครหูจักแอดมินบอบอจักเสื้อ โอ้ย
ขายหนาแล้ว
ไปแล้วเออไปแล้ว โอ้ย
ไม่ขักไหมเนี่ย
อันนี้ถามยาย ถามยาย ยายสิ
โอ้ยด่าแตกแล้วมาดิแอดมินด่าแตกแล้ว
สู้ ๆ มีโอกาสแล้วนะ ให้สู้ช่วยให้แบบ
แอดมินหนีแล้วแอดมินหนีแล้ว
ขอบคุณครับสู้ครับ
แอดมินหนีแล้วมาเดี๋ยวตายเปล่า.